คุณหมอรากเทียมหลายคนคงคิดว่าเรื่อง Full Arch Implant Restoration เป็นเรื่องไกลตัว ผมว่าไม่ครับ โลกวันนี้ถ้าคุณหมอสามารถจัดเตรียมสภาพการใส่ฟันรากเทียมแบบ Multi Unit หรือ Full Arch เพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องความสวยงามของคนไข้ให้ดีขึ้น สร้างฟังก์ชันและ Occlusion ใหม่ให้คนไข้ได้ดีขึ้น เชิญนะครับ คอร์ส S-Arch Short Arch Occlusion Immediate Loading Protocol เตรียมความรู้และคำตอบให้คุณในหลากหลายรูปแบบ เพื่อคุณจะเข้าใจ Biomechanics Treatment Plan Treatment Step รวมไปถึงมีตัวอย่าง Case Presentation เพื่อจะสอนให้คุณรู้ว่าสิ่งที่ทำได้มีอยู่จริง พบกันนะครับ คอร์ส S-Arch Short Arch Occlusion Immediate Loading Protocol Season 2 ครับ